สยาม Amazing Park เขาจัดโปรวันเกิด เราก็ไม่รอช้าเด้พอรู้ข่าวนะรีบบึงรถมาเลยสำหรับเจ้าของวันเกิดเที่ยวฟรี1วัน และก็อยู่ไม่ไกลอยู่แค่มีนบุรีนี่เอง โชคดีจริงๆเกิดในเดือนนี้พอดี ได้ทั้งบัตรผ่านประตูสวนน้ำแล้วก็สวนสนุก ไม่ต้องจองล่วงหน้า แค่เอาบัตรประชาชนมาหน้าเคาน์เตอร์ก็พอ ใครเกิดเดือนไหนก็ไปเดือนนั้นแหละ ฟรี พร้อมแล้วก็เข้าไปลุยกันได้ กับเครื่องเล่นที่มีมากมายเล่นทั้งวันก็ไม่หมดหรอก และเครื่องเล่นที่นี่นำเข้าจากประเทศเยอรมนี เพราะฉะนั้นความปลอดภัยหายห่วง เหลือแต่ความเสียว หลุดจากที่สูงแล้วก็มาลงน้ำกันต่อเลย อันนี้น่าจะสบายๆใช่ไหม แต่ได้เปียกมาเต็มๆ ขึ้นอีกแล้วอ่ะไอ้เมื่อกี้ยังไม่แห้งเลยนะ
ทางได้ ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ 3 2 1
เละกูเละหมดแล้ว ทั้งเปียกแล้วก็หิวมากเลย ขอตัวเติมพลังแป๊บหนึ่ง ไป เราไปลุยกันต่อ เดินวนมาเข้าบ้านผีสิงซะเลย อันนี้เราจะไม่สปอยเยอะเดี๋ยวมันไม่น่ากลัว อันนี้ก็เหมือนกันอยากให้ลองมาเล่นเองมากกว่า เพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆอย่าเพิ่งเล่นอะไรเสียวๆเลยเดี๋ยวมันจะออกมาหมด ขอเบาๆไปก่อนแล้วกัน แต่หลานตัวดีดันไม่เชื่อฟังเขย่ากันตามสบายเลยจ้า ลุงขอไปดูอีกสองแสบตามล่าตุ๊กตาดีกว่า
ไม่ร้อนเลย
พยายามกันสุดฤทธิ์แต่ก็ยังไม่ได้การแล้ว มานี่ลุงช่วยเอง ไงมีขู่ด้วย
อุบ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
ลูกสุดท้ายเอาได้เอาได้
เสียงข้างๆนี่มันรบกวนประสาทจริงๆ
ลูกสุดท้ายเนี่ยแกไม่ได้แกไม่ต้องนอนบ้านนะวันนี้
ชิบหายแล้ว อ้าวโดน โอ้ยค่อยรอดตัวไปหน่อย นึกว่าจะไม่ได้นอนบ้านซะแล้ว ขอบคุณนะครับ นี่พอได้แล้วก็ขำชอบใจ ตัดกลับมาที่ฝั่งนี้ เล่นไปคนละสองรอบแล้วไม่ออกบนก็ออกล่างแล้ว